อ้าวขณะนี้ก็ เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับ นี่ก็เป็นสมาชิกของชุมนุม อาร์ ซี ของเรานะครับ เอ่อ ก็เป็นทีมที่ เริ่มสามารถที่จะประดิษฐ์อะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นการดูแลแล้วก็ประดิษฐ์เป็นเครื่องบินขนาดเล็กนะครับไหนลองโชว์ให้ดูสิสิหน้าตาเป็นไงลำตัวเป็นไง เออยกขึ้นมาปีกอยู่ไหน ปีกเออนี่แหละครับเนี่ยกำลังจะทำตัวนี้นะครับเป็นลำที่สองเนาะเอออีกลำหนึ่งรู้สึกว่าจะสำเร็จอยู่แล้วตอนนี้กำลังทำการซ่อม ปิดฐานลงก่อนสิลูกปิดสวิตช์ลงซะก่อน นี่นะครับทำการ
แป้งกดดู
ซ่อมเครื่องบินเล็กอยู่นะครับซึ่งลำนี้เนี่ยพี่
กดดู
ที่ณรงค์กรฆ้องลาเขาได้ทำเอาไว้นะครับตอนนี้ก็ เอ่อณัฐพลศรีจำปาของเรานะครับ
กดดู
นะครับสมาชิกกลุ่มนมคนหนึ่งก็ทำการซ่อมแซมนะครับจะเอาไปทดสอบบินนะครับ
แล้วใส่นั้นเบาซะก่อน
เป็นยังไงเดี๋ยวจะได้รายงานกันต่อนะครับนี่นะครับนี่หน้าตาเครื่องบินเล็กของเรานะครับนะเอารูปทรงมาให้ดูหน่อยสิเชื่อมเสร็จหรือยังลูก เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแน่นหนาถาวรหรือยัง เออนะครับนี่อ้าวอย่าเพิ่งเส้นนานเดี๋ยวทานจะหมดซะก่อนเดี๋ยวจะไปบินดู นะครับเดี๋ยวจะไปทดลองบินที่หอประชุมดู นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนี่อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ชุมนุมนะครับแต่ว่าใจรักมาทุกวันไม่เคยขาดนะรายงานตัวอะไร
ผมชื่อเด็กชายอนุพงษ์พิมมาครับ
เอออนุพงษ์พิมพ์มานะครับเนี่ยนะครับใจรักจริงเดี๋ยวว่าปีหน้ายังไงจะเข้าให้ได้บางงั้นจะไม่พลาดชุมนุม อาร์ ซี ของครู Poonsak เลยนะนะครับ
เอาอยู่ห่างแถวเลย
เออเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เอาอยู่หางแถวเลยครั้งหน้าเดี๋ยวล็อกชื่อไว้เลยนะครับ เล็งอยู่หลายครั้งละแต่มันไม่ทันเพื่อนตัวเล็กเกินไปนะครับปีนี้รับได้แค่สามสิบแต่เกินไปอีกเป็นสี่สิบห้านะครับ อ่า นี่นะครับอ่าขอดูหน้าตาใกล้ๆหน่อยสิเครื่องบินมียังไงบ้างเออนะ นี่ก็เป็นใบพัดนะครับเป็นเครื่องบินที่ดัดแปลงมานะครับเนี่ยเนี่ยดูดูด้านที่ rudder ดู rudder ทำไงดู rudder ดูใกล้ๆสิยกขึ้นมาเออนี่นะครับนิ่งๆนิ่งๆดูนิ่งๆนิ่งๆขอดู rudder นี่ครับ ง่ายๆนะครับต่อตรงเลยไปที่แล้วก็ใช้พลาสติกนะครับทำมานะครับเอา rudder ซ้ายขวานี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยกดปุ่มกดปุ่มละนะเนี่ยกดปุ่มนะครับอ่ากดซ้ายกดขวาดู rudder ทำงานครับเห็นไหมครับเนี่ยดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆนี่เห็นไหมครับนี่ rudder อ่าใบพัดหมุนสินั่นเครื่องแรงใช้ได้ครับรอบถึงรอบถึงบินขึ้นแน่นอนนะครับยังไงเช็คก็อย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับต้องไปบินทดสอบก่อน โอเค วันนี้เราจะทำการบินทดสอบนะครับเครื่องบิน แบบกระป๋องเล็กๆนะครับแบบใช้วิทยุดัดแปลงนะครับเอาไงขึ้นทำไมดูเออมิติก็ตัวนี้ก็ปีกอยู่ที่สี่สิบเซน ปีกกว้างก็เจ็ด เจ็ดเซนนะครับ rudder ก็อย่างที่เห็นอยู่ที่บนห้องนะครับลองกดบังคับ rudder ดูสิ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ครับน้ำหนักก็เล็กน้อยนะครับไม่ไม่มากเท่าไหร่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบหรือสามสิบกรัมเนี่ยไม่เกินจากนี้นะครับนะครับอันนี้ก็เป็นชุมนุม อาร์ ซี ของปากสวยนะครับ เอ่อเสื้อดำที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นพี่ณรงค์กรของลา เมื่อครั้งก่อนนั่นก็ยังเป็นศิษย์เก่าเราอยู่ตอนนี้จบแล้วแต่ ได้มาทำให้น้องๆเขาดูด้วยนะครับเป็นคณะอยู่ชุมนุมทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบให้พี่ณรงค์กรเขาขับดูนะครับอ่ะพร้อมละเดี๋ยวให้พี่เขาทดลองนะครับใครจะปล่อยให้พี่ เออ อ่า อ้าวไปแล้วอ่านะครับเป็นไงครับนี่ใช้ได้เลยครับอ่าครับ โอ้ยตามไม่ค่อยทันเร็ว <laughs> นี่เขาขับคล่องแล้วนะครับ ความเร็วมันก็สูง นะครับนี่ นี่ครับบินได้นะครับวันนี้ลมนะครับหอประชุมพอดีทำการซ่อมแซมอยู่นะครับ อ่า นะครับหอประชุมซ่อม เอาเอาลงมาเอามาใหม่เอามาใหม่ <laughs> สถานีครับแคบไปหน่อยแล้วก็ลมด้วยนะครับ ขึ้นอีกได้ไหม อ่าได้ก็ปล่อยเลย อ่า นี่ นี่ครับ เออ อ่า นี่ครับ นี่มาละ <laughs> ชนลงได้แต่ก็ไม่ค่อยเสียหายนะครับเพราะมันเบานะครับเบาเล่นสนุกนะครับในหอประชุมนะครับแต่แต่ต้องฝึกกันหน่อยเพราะว่ามันมีความเร็วนะครับยังยังไปได้อีกไหม ยังไปได้อีกก็ล่อนกันไปเลย เออ เอ้ครับ นี่ครับเป็นไงครับ อ่า เอ้ ถ่ายลำบากครับมีความเร็ว เอ้ <laughs> ถูกลมเหรอ ถูกลมแรงลมแรงนะครับเพราะว่าหอประชุมนี่ก็เปิดนะครับเปิดรอบด้านเลยเพราะว่าตอนนี้ทำการซ่อมตั้งแต่เรื่องสีเรื่องเสียงใหม่นะครับนะครับ โอ้ย <laughs> นี่ครับนี่นะครับ <laughs> อ่า นี่ครับ นี่ ครับข้ามไปไกลๆหน่อยลูกถ่ายยาก เออ เงย เอาคนถ่ายนี่เองเอาขึ้นได้อีกไหมขึ้นได้อีกไหมขึ้นอีกแล้วขึ้นเลยปล่อยเลยสนุกเอาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปรับแต่งสักเล็กน้อยแรงยกน้อยหน่อยเนื่องจากว่าโค้งโค้งของปีกมีลดลงเนื่องจากว่าโฟมที่ใช้ทำปีกนั้นคืนตัวนะครับต้องต้องดัดความโค้งของปีกใหม่ ครับอ้าวไปแล้วครับ หมดถ่านหรือยัง เอาลองดูเออลองดูเออลมแรงใช่ไหมลมแรงนะครับที่ที่มันเป็นลมขับยากหน่อย อ่า ลมแรงครับลมแรงยืนอยู่ด้านหลังประตูนี่ลมแรงไม่สามารถปิดประตูได้นะครับเนื่องจากว่าอ่าโอเคโอเคอ่าใช้ได้นะครับนี่ก็ทดสอบดูแล้วนะครับถ้าหากว่าเราปิดประตูได้จะดีมากนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับทดสอบให้ดูแล้วอ่ะเล่นต่อเลยลูกๆเล่นต่อได้เลยโอเคนะครับ